น้ำท่วมป่าหน่อไม้เหรอท่วมอีหลีนี่ค่ะเห็นแบบนี้ลึกเธอเด้อผู้เพิ่นไหลรวมกันนี่ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนเลย
แม่นครับ
เรียบร้อย
ใส่ไว้ในตู้เย็นมื้อนี้ก็เลยคิดอยากเอามาแกงใส่หน่อไม้ส้มเพราะมื้อที่เราได้ฮวกมาหน่อไม้ส้มน้องอิ๋วยังบ่ทันได้เป็นวันนี้หน่อไม้ส้มน้องอิ๋วเป็นเรียบร้อยละขั้นตอนสุดท้ายด้วยนัวมากหน่อไม้ส้มเฮ็ดเอง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วเด้อจ้าพี่น้องเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งมื้อนึงย้อนว่าฝนตกเบิดมื้อ
แม่นครับตกแรงนำเดะเนาะ
ทีแรกก็ ตกแฮงคักเมื่อวานนี้ออกไปแต่ยามเช้าเลยจ้ะแต่ว่าออกมาก็บ่มีอีหยังฝนก็ตกห้ามก็เลยเฝ้าพากันเฝ้ากันเมื่อเนาะ
แม่นครับ
<laughs> มื้อนี้เมื่อวานนี้ก็เลยได้พักผ่อนไปหนึ่งมื้อบ่ได้ไปไสเลยเพราะว่าฝนตกเมิดมื้อเอาเว้าเลยเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิบ่เชื่อว่าฝนตกเบิดมื้อ
แม่นครับ
มื้อนี้ก็ตกตอนนี้ก็ตกอยู่แต่ว่าตกบ่แฮง
ยังบ่ทันได้เซาแหน่เนาะ
มาเบิ่งผู้ให้พี่น้องเบิ่งก่อนก็ได้สิจ้ะฝนตกมืดมือมืดเว้นน้ำท่วมล้นอันนั้นเลยต้นห้วยเป็นน้ำป่าไหลหลากเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
บ่มีอันนี้เนาะค่ะบ่มียอยก
อา แม่น น้ำบักหลายเนาะ
จะไปหายอสิได้เนาะมายกมาตามพี่น้องมึงด้วยจะมีปลาว่าสิพาพี่น้องมาเอาหน่อไม้แบบที่แรกเลย
น้ำท่วมแล้วครับ <laughs>
น้ำท่วมป่าหน่อไม้ น้ำท่วมป่าหน่อไม้เหรอพ่อพี่น้องที่แรกว่าสิพามาเบิ่งอันมาเอาหน่อไม้มาเบิ่งที่แรกน้องอีว่าสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเอาหน่อไม้เห็นจ้ะน้ำท่วมป่าหน่อไม้เหรอท่วมอีหลีนี่ค่ะเห็นแบบนี้ลึกเธอเด้อผู้เพิ่นไหลรวมกันนี่ก้าวผิดชีวิตเปลี่ยนเลยได้ผู้ทางผู้
แม่นครับ หม้องหั้นก็สิลึกเนาะครับ
แม่นแต่บ่อยากเสี่ยงเพราะว่าเราบ่ฮู้ว่าเอ่อประมาณตรงไหนสิเป็นสิเป็นคลองไปค่ะเพราะมันท่วมเบิดเลยค่ะพี่น้องเบิ่งดูนี่
หน่อไม้เราก็ท่วมครับ
แม่น้ำท่วมป่าหน่อไม้เฮาเรียบร้อยทีแรกเตรียมตัวกันมาว่าเอาพี่ฟิล์มเดี๋ยวไปเอาหน่อไม้มาเอสสมเพิ่ม
<chuckles> แม่นครับ
เพราะว่าเราอยู่เอสสมไว้ยามนี่ก็ไปเอามาเอสสมเพิ่มอดแล้วค่ะพี่น้องมึงดูนี่น้ำท่วมป่าหน่อไม้แล้วจ้ะ
<chuckles>
ก็เลยว่าเปลี่ยนแผนพาพี่น้องถ่ายเบิ่งว่าน้ำท่วมป่าหน่อไม้อะไรก็พาพี่น้องกลับบ้านนะจ้ะเพราะว่ามื้อนี้ย่านฝนตกมืดมืออยู่พาพี่น้องกลับบ้านไปแกงหน่อไม้ส้มเอ็ดเมนูหน่อไม้ส้มเฮาดีกว่าเนาะพี่ฟิล์มเนาะ
ครับ
ถ้าว่า
เนาะ
ถ้าว่าสิพาพี่น้องไปต่อก็ย่านสิบ่รอดเพราะว่าหน่อไม้ส่วนใหญ่เพิ่นก็สิ
เอาบ่ได้แล้ว
อยู่ริมคลอง
เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวน้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มสิพาพี่น้องกลับบ้านไปทำเมนูแซ่บๆกันเลยเนาะ
ครับ
อันนี้ไปเอ็ดเมนูหน่อไม้ส้มที่เฮาเอ็ดไว้จ้ะน้องอิ๋วว่าสีแกงหน่อไม้ส้มกับซุปหน่อไม้ส้มปันพ่อแม่พี่น้องกินนี่แหละเป็นอย่างที่เห็นว่าสิพามาเอาหน่อไม้กับน้ำท่วมป่าหน่อไม้ของเฮาเรียบร้อยแล้วไปพี่ฟิล์มพาพี่น้องกลับบ้านกันจ้า
ครับ
กลับมาฮอดบ้านแล้วจ้ะให้พี่น้องนี่หน่อไม้ส้มที่เฮาเอ็ดไว้เดี๋ยวน้องอิ๋วสิพาพี่น้องมาทำเมนูแซ่บๆกันเลย น้องอิ๋วสิแกงใส่ฮวกด้วยจ้ะ เพราะว่ามื้อหันได้ลูกฮวกมายังบ่ทันได้เอ็ดเมนูเลย ใส่ขี้เรียบร้อย ใส่ไว้ในตู้เย็น มื้อนี้ก็เลยคิดอยากเอามาแกงใส่หน่อไม้ส้ม เพราะว่ามื้อที่เราได้ฮวกมาหน่อไม้ส้มน้องอิ๋วยังบ่ทันได้เป็น วันนี้หน่อไม้ส้มน้องอิ๋วเป็นเรียบร้อยแล้ว แกงสดน้ำร้อนๆเนาะพี่ฟิล์มนัวๆ
ครับ นัวๆกับข้าวเหนียวร้อนๆ
แม่น เนี่ย ตักออกบักหลายเห็นบ่ เหลือยังยังอยู่เท่าเดิมอยู่เหมือนไม่ได้ตักออกเลย
แม่นครับ
<laughs> น้องอิ๋วยัดแบบแน่นๆเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย
โอ้ย
ยังสำเดิมอยู่เลย จ้ะ บัดเราอยากเราก็เอาออกมากิน เอ็ดไว้เรียบร้อย แกงประมาณนี้ก็พอ สำหรับขั้นตอนการทำด้วยจ้ะ ขั้นตอนแรกน้องอิ๋วสิเอาหน่อไม้ส้มมาต้มน้ำออกหนึ่งน้ำก่อนจ้า ต้มน้ำออกหนึ่งน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปก็มาแกงกันเลยจ้า ใส่ตะไคร้ลงไปเลย ตามด้วยพริกจ้ะ น้องอิ๋วใช้เป็นแบบเผ็ดแห้งเลยนะ น้ำเดือดแล้วปรุงรสกันจ้า ใส่น้ำปลาแดกลงไป ผงชูรสนิดหน่อยเด้อจ้ะ ก็เอาตามปริมาณเลย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บน้อย นี่จ้ะ ใส่วัตถุดิบของเราลงไป ฮวกกบ ที่เรา เตรียมไว้ด้วยจ้ะ ขั้นตอนสุดท้ายด้วยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูของเรามื้อนี้ ว่าเป็นเมนูยามเช้าก็ว่าได้ จริงๆกินข้าวเหนียวหมูไปห่อนึงละ
ครับ <laughs>
กินสดร้อนๆ
ครับหอมหอม
ติ๊บข้าวเฮาติ๊บบางอย่าง อยู่กันสองคน โอ้ย ติ๊บข้าวคือใหญ่แท้เนาะ พ่อแม่พี่น้องก็สิว่าแล้วเนาะ
อืม
ชิมก่อนเลย ข้าวเหนียวนวลใส่
มีแฮง
เอาติ๊บข้าวตั้งข้างล่างเลย
ครับ
ใช่แหละ ยื้อเอา
สดน้ำ
เนี่ยสดน้ำร้อนๆก่อน นะ
<laughs>
บอกบอกบ่รู้เลยนี่ว่ามีแหง
แม่นครับ
นัวมาก หน่อไม้ส้มเฮ็ดเอง แซ่บ
เป็นไงน้องอิ๋วมีแฮงบ่ สดฮ้อนๆครับ
แซ่บเลย
นัวนัว
บ้านพ่อแม่พี่น้องฝนตกกันอยู่บ่จ๊ะ ทางนี้ตกน้ำท่วมตกบ่ไปไปใส่บ่ได้เลย
ยามกลางคืนก็ตกเนาะน้องอิ๋วเนาะ
ตกบนมือบนเวน
ครับ
ตกกันน้ำท่วม อันห้วยท่วมหนอง ล้นห้วยล้นหนองเลย เมนูง่ายๆส่วนนี้ บ่ได้เสียเงินจักบาท
กินบ่ปากบ่ติงเลยครับแซ่บครับ <laughs>
แถมแซ่บอีกเนาะ
แม่นครับ
เอาสิ พาพี่น้องไปซับหน่อไม้จวดๆน้ำท่วมจ้อย ก็เลยได้มาสดน้ำโจ๊ะๆแทน
<laughs> แม่นครับ ต้องท่าน้ำเพิ่นลงก่อนเนาะค่อยพาพ่อพี่น้องไปซับเนาะ
จ้ะ อืมกว่าน้ำสิลงบ่ได้ซับแม่นบ่ กว่าน้ำสิลงก็คือซื้อซื้อสิได้แบบหักเอาเนาะ
<laughs> ครับ
เหมือนตอนที่เราหักเอา มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน อันบ่ต้องพายติ๊บข้าวมาดอกเด้อน้องอิ๋วอันนั้นนึ่งไว้ติ๊บบักใหญ่แล้ว
นึ่งไว้หลาย แม่นครับ <laughs>
นัว นัวฮวกเขาพร้อม
นัวมาก
เคยกินไหนแกงฮวก อืม สดแล้วหยุดบ่ได้เลย
แม่น
เมนูนี้มันนัว <laughs> แซ่บ
อย่าให้มันขาดตอนเด้อน้องอิ๋วเด้อ
สิหมดถ้วยแล้ว ไปสดมา หมอบักไง บ่มีลูกโดดเนาะ
แม่นครับ
มีลูกโดดนี่น้องอิ๋วสิหย่ำลูกโดดต้วยต้วยไปเลย
เด้ กินเผ็ดเก่งเนาะ <laughs>
ไม่รู้วะ มีแหงคัก หิวข้าวบอลหรืออย่างนี้ <laughs> แซ่บบ่
แซ่บครับ อืม
สดๆยังในหม้อก็ยังอีกหลายเลย เอ็ดไว้ก็ตั้งหลายเลยพ่อพี่น้องจ๋าเมื่อกี้ซ้ำที่น้องอิ๋วอันนั้นให้เบิ่งค่ะแหละขนาดตักไปก็ตักตั้งหลายแล้วยังเหลือซ้ำเก่าเลยแกงหม้อบักใหญ่ในในกระปุกของอิ๋วยังเหลือซ้ำเก่าเลย
แม่นครับ
ยัดแบบแน่นเลย <laughs> อ่ะแซ่บๆพี่ปีมาพี่น้องคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันด้วยจ้ะว่าสิพาพี่น้องไปเอาหน่อไม้อย่างที่ว่าแหละน้ำท่วมปะเฮาจ้อยเจอกันผู้ใดน้ำลดผู้ใดนะจ๊ะ
ครับ <laughs> ครับ
ก็เลยได้เปลี่ยนแผนมาทำเมนูแซ่บๆกันพ่อแม่พี่น้องกินเนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปสำนี้ก่อนก็แล้วกันด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้าแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ